สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาพูดเรื่องการนำทรายไปหว่านรอบๆบ้าน เพราะอะไร คิตตี้จัง Channel เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ เล่าสู่กันฟังและเล่าให้ฟังว่า การที่เขาเอาทรายไปหว่านไว้รอบๆบ้านนั้น เพราะอะไร ทำไมถึงต้องหว่าน ทราย ใช้หว่านสวดไล่ภูตผีปีศาจร้ายต่างๆ ถ้าสวดเป็นประจำจะทำให้เทวดารักษาอยู่ก็เป็นสุข ไปก็เป็นสุข และจะเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ กรณีที่หว่านทราย จะใช้หว่านแบบ มีคนคลอดลูกมาใหม่ มีเด็กแรกเกิดเข้ามาอยู่ในบ้าน หรือมีคนเจ็บป่วยอยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจร้ายต่างๆ เข้ามาก่อกวน แต่การหว่านทรายรอบๆบ้าน ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ว่าอย่าให้โดนศาลพระภูมิหรือว่าศาลเจ้าที่นะคะ อันนี้ควรเลี่ยงค่ะ อย่าให้โดนเด็ดขาด ทีนี้เรามาดูคาถาหว่านทรายกันเลยค่ะ เวลาหว่านให้เราท่องคาถานี้ไปด้วย Imasmiṃ rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu.
Imasmiṃ rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. หว่านทรายไปด้วย แล้วท่องคาถาหว่านทรายนี้ไปด้วย ลองทำดูนะคะ แล้วจะสวดไล่ภูตผีปีศาจร้ายต่างๆ ถ้าทำเป็นประจำจะดีนักแล ที่ระวังก็คือ ควรหลีกเลี่ยงอย่าให้โดนศาลพระภูมิ หรือศาลเจ้าที่เป็นอันขาดนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ